รีวิวสั้นๆหลังดู Superman ในระบบ โฟร์ดีเอ็กซ์ ผมก็ได้ไปดู Superman มาอีกรอบหนึ่งในระบบ โฟร์ดีเอ็กซ์ นะครับ เป็นระบบที่เติมเต็มในแง่พวกบรรยากาศในเรื่อง ตอนที่ Superman บิน ตอนที่ Superman สู้ ตอนที่เราขยับไปกับมุมกล้อง ซึ่งในเรื่องนี้มีมุมกล้องที่ส่ายไปส่ายมา อย่างเช่นตอนบิน ตอนที่เราบินผ่านน้ำ ตอนที่เราสู้กับตัวละครแล้วก็ต้องโดนสาดน้ำใส่ อีกอย่างหนึ่งที่สี่มิติในหนังเรื่องนี้มีเลยคือสามมิติครับอ่ะปกติแล้วหนังสี่มิติหลายๆเรื่องมันจะไม่มีการดูแบบสามมิติไง แต่ว่าในเรื่องนี้จะมีสามมิตินะครับ หนึ่งในโรงที่มีที่เราไปดูก็คือพารากอนนะครับ พารากอนมีรอบสามมิติด้วย ฉายสลับรอบกับรอบสองมิติครับ เราจะได้เห็นมุมกล้องหลายมุมกล้องที่มันถูกดึงมาจากใน comic Superman ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วก็ในระบบ โฟร์ดีเอ็กซ์ ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ